วันนี้แม่ก็มาแจกสูตรอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่กำลังเป็นกระแสกันในเวลานี้นะคะ ช็อกโกแลตครันชี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะหน้าตาฉ่ำมากเลยค่ะ สามารถทำกินเองได้ ทำขายก็ดีนะคะ นี่ค่ะแม่มีสูตรให้ที่อยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ ทำไม่ยากนะคะ มีทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยค่ะ จบเลยค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของเนื้อเค้กนะคะ เราจะทำนี่คือพิมพ์ค่ะ เราจะใช้พิมพ์ 7x7 นะคะเราจะมาทำในส่วนของเนื้อเค้กนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเนื้อเค้กช็อกโกแลตที่มีความฉ่ำนะคะ จะมีส่วนผสมทั้งหมด 8 อย่างนะคะ ก็คือในส่วนของไข่แดง ในส่วนของแป้งเค้กค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันรำข้าว นมสดค่ะ แล้วก็ผงโกโก้นะคะ แล้วก็ผงฟู แล้วก็เกลือค่ะ เราจะนำส่วนที่เป็นน้ำก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมค่ะ เทลงไปเลยค่ะ น้ำมัน เทลงไปเลย แล้วก็เราก็จะเทในส่วนของน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะคนค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาร่อนในส่วนของแป้งนะคะ ร่อนพร้อมกับผงโกโก้นะคะ ร่อนได้เลยนะคะ ก็ร่อนลงไปเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่ผงฟู เกลือนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ คนจนให้ส่วนผสมทั้งแป้งทั้งผงโกโก้เข้ากันดีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เนื้อเขาจะเนียนแบบนี้ค่ะ ในส่วนของไข่ขาวก็จะมีไข่ขาว ครีมออฟทาท่านี่ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนี่ค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ไฟที่ 150 ถึง 160 นะคะ เราจะมาทำในส่วนของไข่แดงค่ะ เอ้ย เราจะมาทำในส่วนของไข่ขาว พูดผิดอีกแล้ว ใช้สปีด 1-2 นะคะ ให้ไข่ขาวขึ้นฟูเล็กน้อย นี่ ตีแล้วให้ไข่ขาวเป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำออฟทาท่าเทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตีต่อนะคะ เมื่อเป็นฟองแบบนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายได้เลยค่ะทยอยใส่นะคะ ใส่ในส่วนของน้ำตาลหมดแล้วนะคะ เราก็เร่ง speed ประมาณ 3-4 นะคะ เราก็ลองเช็คดูว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าเมอแรงนะคะว่าเมอแรงแข็งแรงหรือยังนะคะ ถ้าเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะคือยังไม่ได้นะคะเราก็จะตีต่ออีกนะคะ ไม่ถึงนาทีนะคะเราก็มาเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะเรา การเช็คก็คือวนๆแล้วก็ยกขึ้นมานี้ก็จะตั้งยอดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราได้2ส่วน เราก็จะนำมาผสมกันเลยนะคะอันนี้เราก็จะแบ่งประมาณ3รอบนะคะเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมค่ะ ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องให้เข้ากันดีนะคะ แบ่งเติมให้ได้ประมาณ3รอบนะคะแล้วเราก็จะตะล่อมอีก เราก็จะตะล่อมให้เข้ากันดีนะคะจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะเทในพิมพ์จะเทลงไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำเข้าอบนะคะเราก็กระแทกประมาณสัก3รอบนะคะกระแทกแรงๆเลยนะคะ นะเพื่อตัดฟองอากาศนะคะเรานำเข้าอบนะคะเราก็จะอบประมาณ25 นาทีนะคะ ครบ 25 นาทีแล้วนะคะนี่ค่ะสุกแล้วค่ะเค้กของเรานี่เราจะมาทำเฟยตินกันนะคะนี่ค่ะมีน้ำตาลไอซิ่ง เนยอันนี้คือละลายมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็นี่คือไข่ขาวนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลานี่ค่ะเราก็จะนำทุกอย่างรวมกันหมดเลยนะคะ มีเนย แป้งค่ะ น้ำตาล ไข่ขาวค่ะ กลิ่นวานิลา เราก็จะคลุกเคล้ากันเลยนะคะ เราก็คนนะคะคนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะเทใส่ในถาดแบบนี้นะคะ ใช้ที่ปาดนะคะตัวนี้ค่ะ ปาดให้บางที่สุดนะคะ เราก็จะอบที่ไฟ 160 นะคะประมาณ 10 นาทีเฟยตินเราได้เวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะขอบเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเย็นก่อนนะคะเฟยตินของเรานะคะนี่ค่ะเขาก็จะกรอบๆแบบนี้นะคะบางๆแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือเราจะทำช็อกโกแลตนะคะอันนี้คือวิปปิ้งครีมค่ะแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตค่ะคือตัวนี้นะคะคือแค่2ตัวนี้นะคะเราจะนำ วิปปิ้งครีมตัวนี้นะคะเข้าไปในไมโครเวฟก่อนนะคะเราจะอุ่นวิปปิ้งครีมให้มีความอุ่นนะคะเมื่ออุ่นวิปปิ้งครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำ ดาร์กช็อกโกแลตนะคะเอามาผสมให้เป็น ช็อกกานาชนะคะ และวิปปิ้งครีมที่เราอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทในส่วนของ ดาร์กช็อกนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตะกร้อนะคะ เราก็ใช้ตะกร้อคนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาราดบนเค้กนะคะ ตัวนี้นะคะแม่ทำกินเองนะคะ แม่ก็เลยใส่แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะตักง่ายนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะทำขายนะคะ ก็สามารถที่จะใส่แพ็กเกจหรือว่าเป็นแพ็กเกจที่เราชอบนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ แบบนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ แบบเราจะใช้ตะเกียบนะคะ เจาะรู เพื่อให้ช็อกโกแลตกานาชของเรา ลงไปในเนื้อขนมนะคะ กานาชลงไปเลยค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ เฟยตินของเราค่ะ เป็นขนมปังเนยฝรั่งเศสนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูความกรอบของขนมนะคะ กรอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เราก็มาบีบนะคะ ให้เป็นแผ่นเล็กๆนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของคันชี่นะคะ ก็จะมีวิปปิ้งครีมคือตัวนี้นะคะ แบบไม่หวานนะคะ จะเพิ่มตัวนูเทลล่าลงไปค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของดาร์กช็อกโกแลตค่ะ เราก็อุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอา ในส่วนของดาร์กนะคะ ลงไปเลยค่ะ ก็นูเทลล่านะคะ คนจนดาร์กช็อกละลายนะคะ แล้วก็นูเทลล่าค่ะ เริ่มที่จะเป็น ดาร์กช็อกเข้มข้นแล้วนะคะ แบบเราก็จะได้เนื้อที่เข้มข้นแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ ความเข้มข้นของช็อกโกแลตแล้วนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ฉ่ำมากเลยค่ะ เมื่อเราผสมกันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเทในขนมเค้กของเราเลยค่ะ เราก็จะได้ช็อกโกแลตแล้วก็เฟยตินที่เข้มข้นมากเลยนะคะ ฉ่ำมากเลยค่ะ แล้วก็มีความหอมของช็อกโกแลตนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ช็อกโกแลตคันชี่ค่ะ ลองเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะได้หวานหรือว่ายังไงก็สามารถปรับกันได้ค่ะ แล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาหาแม่ด้วยนะคะ